ให้เด็กๆได้ใช้งานกันได้ใช้ในการศึกษา แล้วก็ได้มา รู้จัก คุณครูเป้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย ประธานและคณะกรรมการศึกษาขั้น
ชาวตำบลเขาย้อยนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาชะอางครอบครอง และท่านผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมลูกหลานทั่วประเทศอยู่แล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพวกลูก
มอบชุดดุริยางค์ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาชะอางคร่อมคลองนะคะ
รับไปก่อนนะลูกใส่ไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนกันเอา
วันนี้เด็กๆก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะเพราะว่าได้ใส่ชุดใหม่กรุณานะคะมาจัดกิจกรรม CSR นะคะในวันนี้นะคะ เราต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะมอบโอกาสให้เด็กๆนะคะลูกๆนักเรียนนะคะโรงเรียนบ้านเขาได้รับการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่ในตำบลเป็นอย่างดีนะคะทำให้เด็กๆของเรานะคะมีโอกาสนะคะที่จะสามารถทำ กดไลค์ค่ะกดไลค์กดไลค์ให้
เขาชะอางครอบครองของเรายินดีน้อมรับเด็กครับเด็กทั่วประเทศที่มาอยู่ทำมาหากิน ในสถานที่นี้
ประนมมือพร้อมกันนะคะ
ปฏิปติพุชายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนตนาปัญจศีลห้าพร้อมๆกัน สาธุการมะยังพันเต วิปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ